อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่บ้านจะแนะนำวิธีทำสลัดง่ายๆสไตล์อาหรับนะคะหนึ่งก็คือขั้นตอนแรกก็หั่นผักค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ ก็มีส่วนใหญ่แม่บ้านจะใช้มะเขือเทศ แตงกวา ผักสลัด แล้วก็แครอทหัวหอมใหญ่ค่ะ สิ่งที่แม่บ้านเตรียมก็คือมะนาวนะคะ น้ำมะนาวสดคั้นค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ที่สองกระเทียมค่ะ บางคนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่ากลิ่นแรงคนที่นี่ไม่ค่อยจะใส่ค่ะ ที่สามก็คือน้ำมะกอกค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ที่สุดสิ่งสุดท้ายก็คือเกลือค่ะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ และชิมรสตามใจชอบค่ะ จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม